ดูหิมะบนภูเขานะคะ ยังสวยขาวอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นหอมอันนี้กันนะคะ นี่ ข้างร่องน้ำนะคะกำลังงามเลย นี่นะคะ ต้นเขาก็จะเป็นโคนเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมานะคะ นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะแบบลักษณะคือเขาก็จะเหมือนต้นหอมใช่ไหมคะ เขาก็จะเหมือนต้นหอมนะ แต่ว่าใบของเขาเนี่ยจะมีความเหนียวแข็งคล้ายๆใบกระเทียมนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาก็จะแบบกลิ่นไม่แรงมากนะคะ จะมีกลิ่นเฉพาะเนาะ จะเป็นกลิ่นหอมก็ไม่ใช่กลิ่นหอม จะเป็นกลิ่นกระเทียมก็ไม่ใช่กลิ่นกระเทียมนะคะ ก็จะเป็นแบบ ออกจะไปทางกระเทียมหอมมันออกได้ทั้งสองทาง ออกทั้งเป็นกระเทียมหรือว่าเป็นหอมนะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาจะกลิ่นไม่แรงนะคะ กลิ่นไม่แรงมากเนาะ ก็เราก็จะเอาประมาณแค่นี้เนาะ เอาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเอาไปเยอะเราก็กินไม่หมดนะคะ
Lui-même
ต้นไม้กำลังแตกใบอ่อนๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ มุมนี้ อันนี้คือความเป็นเสน่ห์ของบ้านนอกเลยนะคะ ที่แบบมันมีแต่ความสดใสเนาะ จริงๆแล้วนันชอบบ้านนอกมากเลยนะคะ แต่จริงๆในจริงๆแล้วคือนันชอบในเมืองแหละ แต่ว่าพอมาอยู่บ้านนอกปุ๊บ เราชินแล้ว ชินกับความเป็นบ้านนอก แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนอีสานอยู่แล้ว แล้วนันก็อยู่บ้านนอกอยู่แล้วนะคะ นันก็เลยมีความรักแล้วก็ผูกพันกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ สบายใจนะคะ เวลาที่เราได้มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งเป็นเขตแดนนะคะ これですね。これも赤いある印あるよ。นี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อนะคะ อันนี้คือเราเข้ามาในป่าแล้วนะคะ อ๋ออยู่ฝั่งเราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ป๊าป๊าบอกว่าของเราอยู่ฝั่งนี้ โอเค เราก็จะเดินเข้าไปนะคะ อันนี้คือยอดโคชิอาบุระนะคะ เราก็จะไปทำเทมปุระกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขายังไม่แตกยอดเลยนะคะ แตกคือแตกแค่นี้นะคะ อันนี้คือข้างบนสุดคือแตกแค่นี้ แล้วก็อันนี้ยังแบบ คือเขายังอ่อนอยู่นะคะ น่าจะประมาณอีกสักประมาณ 4-5 วันนะคะ ถึงจะแบบโอเคเนาะ แต่เราเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะคะ เผื่อข้างบนเขาจะแบบ ออกเยอะแล้วนะคะ มันยอดเท่านี้ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บเลยนะคะ パパ。これでしょ？
そう。
私すごい。捨てるってすごいでしょ？ก็ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็พอมีเนาะ ไปกิน 2-3 คนเรา ปกติเขาต้องยอดยาวกว่านี้นะคะ ใหญ่กว่านี้ หากิจกรรมทำนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นที่เราเก็บนะคะ แล้วก็ ปลาก็เก็บใส่ถุงนะคะ นี่ ได้ผักป่าไปกินนะคะ อันนี้โคชิอาบุระ โคชิอาบุระいいね。幸せ。โอ้ย ทำอะไรลุง เราก็มีความสุขมากเลย อันนี้ทาราโนเมะนะคะ ทาราโนเมะเป็นผักหนามญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีนะคะวันนี้ เขาก็จะเป็นต้นหนามๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดไป นี่ก็ทำเทมปุระนะคะ อันนี้หลังบ้านก็มีนะคะ แต่นั่นไปดูแล้วเขายังไม่โตนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บหมากสนไปด้วยนะคะ เผื่ออาเกียวคุงอยากจะทำอะไรกับหมากสนอันนี้นะคะ ก็เป็นความสวยงามจากธรรมชาตินะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นจากที่โรงเรียนนะคะ เขาก็จะพาเด็กๆประดิษฐ์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบว่าเอาไปทาสีไปพ่นสีแล้วก็ทำเป็นงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ที่โรงเรียนของเด็กๆเนาะ ตอนที่อาเกียวอยู่อนุบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นต้นสนเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้นะคะที่จะทำให้คนแพ้นะคะ แพ้เกสร สำหรับคนที่แพ้เกสรนะคะ ของต้นสนนะคะ ก็จะแพ้จากตัวนี้นะคะ さっきはメス เมื่อกี้ที่นันเก็บก็คือเป็นตัวแม่นะคะ อันนี้เป็นตัวผู้เนาะ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่นันไปดูเนาะ โยโมงิ อันนี้คนญี่ปุ่นก็จะไปทำเป็นสีของโมจินะคะ ที่เห็นไหมที่เขามีโมจิสีเขียว สีขาวใช่ไหมคะ ที่เป็นไส้ถั่วแดงอะเนาะ เขาก็จะเอานี้ไปทำนะคะ โยโมงิ นันก็จะเก็บไปลวกกินดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ป๊าป๊าบอกว่าขม รสชาติขมๆนะคะ โยโมงิ โยโมงินะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้นะคะ ไปทำเทมปุระให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ เป็นเทมปุระ ทัมปุปุทัมปุระ เทมปุระนะคะ วันนี้เป็นฟันสิงโตนะคะ เรียกว่าฟันสิงโตเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้งฝรั่งนะคะ นี่ กินได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ กินได้นะคะ อ้วน これもう食べれる。なんと言うんだ。
นี่นะคะ เหมือนหน่อไม้ฝรั่งในตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเขาจะมีก้านนะคะ เขาก็จะเป็นแบบ มีแตกใบออกนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออ่อนๆกินได้เดี๋ยวจะไปทำเทมปุระให้ป้าป่านะคะ ป้าป่าโนเทมปุระ
終わったろ。
アスパラじゃないよเดี๋ยวเราก็จะมาเอาหน่อไม้กลับบ้านด้วยนะคะ
うん。
เพราะว่า มันกินได้แล้วนี่ของเรา สองหน่อ เนี่ย อ่อนมากนะคะ ดู น่ากินมาก อ่อนๆคงจะหวานน่าดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาอีกหน่อหนึ่งเนาะどうもこんにちは。นี่ก็เป็นที่เราเก็บมาวันนี้นะคะ หลังจากแบ่งให้ เพื่อนแม่ย่าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อ่อนๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวจะทำเทมปุระให้ป๊าป๊ากินข้าวเที่ยงนะคะ これ教えるね。知ってるこれ。
ニラ。
違うよ。
ニラ。浅漬け。
え、浅漬けじゃなくて、浅好き。ほら、見て。匂い嗅いでみな。何に似てる？
ネギ。
ニンニク？ネギ？どっちに似てるの？
ネギ。
ต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น
เหม็นไหมลูก เหม็นไหม ไม่เหม็น เหม็น เหม็นไหม 食べてみていいよ。
え、いいの？
うん。
本当に？
うん。
いいの？
うん。
ダメじゃないの？洗ってもないし。
大丈夫だ。
食べてないよ。食べたふりしただけだよ、さっき。
<laughs>
それをこの方でちょいとかぶせて。
เจ็บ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 อย่าตีแม่ อีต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 ีเจ็บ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 อย่าตีแม่อย่าตีแม่อย่าตีแม่แม่ตีเกี่ยวแม่ตีเกี่ยวเหมือนกันแม่ตีเกี่ยวชิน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 
した。